กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องในเขตเทศบาลตำบลบวกค้างทุกๆ ท่านเจ้า รวมถึงท่านที่ติดต๋ามทางไลฟ์สดของเพจงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า สำหรับวันนี้ข้าเจ้า เบญจพร ชมภูแก้ว ผู้ดำเนินรายการ ก็จะได้มีข่าวมาอู้เอิ้นต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นข่าวของทางหน่วยงานของรัฐ หรือว่าหน่วยงานอื่นเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า ข้าเจ้าก็มีข้อมูลข่าวสารมาแจ้ง ประจ๋ำวันตี้ 2 เมษายน 2568 ดังต่อไปนี้เจ้า วันนี้ 2 เมษายน 2568 วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเกล้าโดยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พนักงานเทศบาลตำบลบวกค้าง และประสบนิกรตำบลบวกค้างทุกหมู่เหล่าเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เป๋นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้า เปิ้นก็ได้พยากรณ์อากาศ ประจ๋ำวันปุธตี้ 2 เมษายน 2568 เจ้า ตั้งแต่เวลาเตี้ยงวันเป๋นต้นไปเจ้า จ๋นเถิงเตี้ยงวันของวันพรุ่งนี้นะเจ้า ไว้ว่าลักษณะอากาศทั่วไปเจ้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังปานก๋าง จากประเทศจีนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ส่งผลหื้อมีลมใต้และตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ในขณะตี้ภาคเหนือมีอากาศตี้ฮ้อน ทำหื้อภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงไว้ตวยนะเจ้า รวมทั้งดูแลฮักษาสุขภาพจากสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแปลงเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนบน อากาศฮ้อน มีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะเจ้า ส่วนมากจะเป็นบริเวณของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน ลำปางเจ้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 35 ถึง 39 องศาเซลเซียสเลยเจ้า ต่ำสุดก็อยู่ตี้ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า สำหรับช่วงนี้นะเจ้า ถึงแม้ว่าตะวาเมื่อแลงเนาะ จะมีฝนมาหะฝุ่นลงไป หื้ออากาศดีน้อยนึ่ง แต่ว่าฝุ่นละออง PM 2.5 ตี้เกิดขึ้น ณ ต๋อนนี้ ก็ยังคงมีค่าตี้สูงอยู่เจ้า สำหรับวันนี้เจ้าก็มีก๋านแจ้งเตือนค่าฝุ่น PM 2.5 ในวันนี้ ค่าฝุ่นในตำบลบวกค้างเฮาเจ้า ก็อยู่ตี้ 46 เลยนะเจ้า วัดได้ในเวลาบ่าย 3 โมง คุณภาพอากาศเป๋นเกณฑ์สีส้มเจ้า มีผลกระทบต่อผู้ป่วย และก็คนตี้มีร่างก๋ายอ่อนแอเจ้า คำแนะนำเจ้า ด้านสุขภาพ งดออกก๋ำลังก๋ายไปก่อนเน่อเจ้าช่วงนี้ เพราะว่าฝุ่นจิ๋ว ฝุ่น PM 2.5 นั่น จะหื้อเฮาได้สูดดมเข้าไปนักๆ หรือว่าเฮาบ่มีก๋านป้องกั๋น ใส่แมส จะทำหื้อเฮาเป๋นโรคมะเร็งปอดได้ รวมถึงเจ้าตี้บ้านนะเจ้า ปิดประตู๋หน้าต่างของต้านไว้เจ้า เพื่อหลีกเลี่ยงอากาศภายนอกตี้บ้านนะเจ้า กลุ่มตี้อ่อนไหวนะเจ้า ก็คือกลุ่มตี้อ่อนแอนะเจ้า ควรสวมหน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านเจ้า หรือว่าท่านใดตี้จะออกไปตังนอกนะเจ้า ก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อน เพื่อป้องกั๋นฝุ่น PM 2.5 ได้เจ้า ควรสังเกตอาก๋านของตั๋วเก่าโตยนะเจ้า ในตี้ว่ามีความผิดปกติจาใด บ่ว่าจะเป๋นอาก๋านไอ หายใจ๋ลำบาก ระคายเคืองต๋าเจ้า ท่านก็สามารถไปพบแพทย์ใก้บ้านได้ หรือว่าฮักษาสุขภาพตั๋วเองอยู่ตี้บ้านได้เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนะเจ้า ตางเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างก๋านฮับสมัคร รับสมัครเลือกตั้งนะเจ้า ก็คือประกาศรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็คือ สท. เจ้า และนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้าก็ยังเปิดฮับสมัครอยู่นะเจ้า มีก๋ำหนดฮับสมัครเถิงวันตี้ 4 ก็คือวันศุกร์ตี้ 4 เมษายน 2568 นะเจ้า สำหรับท่านใดตี้มีความสนใจ๋นะเจ้า หลักฐานก๋านสมัครนะเจ้า รับเลือกตั้งก็มีประกอบด้วยนะเจ้า สำเนาบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน รวมถึงสำเนาตั๋วแต๊เลยนะเจ้า แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านตี้มีเจ้าบ้าน แล้วก็รวมถึงสำเนาทะเบียนบ้านตั๋วจริงเจ้า แล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะเจ้า จากโรงพยาบาลของรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเท่านั้นเจ้า ก้าธรรมเนียมในก๋านสมัครนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้า จ๋ำนวน 5,000 บาทเจ้า สำหรับ สท. สมาชิกสภาเทศบาล จ๋ำนวน 2,000 บาทเจ้า รูปถ่ายนะเจ้า ตี้จะเอานำมาแสดง หรือว่านำมาสมัครนะเจ้า ต้องเป๋นรูปถ่ายหน้าตรง บ่ใส่หมวกนะเจ้า หรือว่ารูปถ่ายตี้มีพิมพ์ชัดเจน เหมือนรูปถ่ายของตนเองนะเจ้า ขนาดกว้างนะเจ้า 8.5 เซนติเมตร ยาว 13.5 เซนติเมตรเจ้า จ๋ำนวนหกรูปตวยกั๋นนะเจ้า แล้วก็มีหลักฐานก๋านศึกษา สำเร็จก๋านศึกษาบ่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าได้นะเจ้า หรือว่าหลักฐานก๋านตี้เกยเป๋น สท. สมาชิกท้องถิ่น รวมถึงผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่าสมาชิกสภานะเจ้า พร้อมสำเนาจ๋ำนวนหนึ่งฉบับนะเจ้า สำหรับข้อนี้เฉพาะผู้ตี้เป๋นนายก ก็คือตี้มาสมัครนายกนะเจ้า ต้องเตรียมหลักฐานก๋านศึกษามาตวยนะเจ้า หลักฐานก๋านแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะเจ้า ย้อนหลังนะเจ้า เป๋นเวลาติดต่อกั๋น 3 ปี๋ นับเถิงปี๋ตี้ฮับสมัครนะเจ้า เลือกตั้งของผู้สมัคร ได้แก่ปี๋ 2564 เถิง 2567 นะเจ้า ตี้จะต้องใจ๊นำมาแสดงในวันตี้ฮับสมัครเจ้า รวมถึงหลักฐานอื่นๆ ตี้จ๋ำเป๋นนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเอกสารเปลี่ยนจื้อของตั๋วเก่า หรือว่าเอกสารเปลี่ยนนามสกุล สูติบัตร หลักฐานหรือใบรับรองแสดงก๋านเกิด ถิ่นตี้อยู่ พร้อมสำเนานะเจ้า จ๋ำนวนหนึ่งฉบับเจ้า สำหรับก๋านฮับเลิก คัดเลือกนะเจ้า เลือกตั้งสมาชิกสภา รวมถึงนายกเทศมนตรีนะเจ้า ก็เฮาก็มีก๋ำหนดสิ้นสุดนะเจ้า ก๋านฮับสมัครในวันศุกร์ตี้ 4 เมษายนนะเจ้า ส่วนก๋ำหนดในวันเลือกตั้งนะเจ้า จะมีก๋ำหนดเลือกตั้งในวันตี้ 11 พฤษภาคม 2568 เจ้า สำหรับลักษณะต้องห้ามนะเจ้า ตี้ห้ามมิหื้อใจ๊สิทธิ์สมัครในครั้งนี้นะเจ้า นึ่งนะเจ้า ต้องเป๋นบุคคลตี้บ่ติดยาเสพติดหื้อโต้ษเจ้า สองเจ้า เป๋นบุคคลตี้ถูกประกาศว่าล้มละลาย หรือว่าเคยเป๋นบุคคลตี้ล้มละลายทุจริตเจ้า สามเจ้า เป๋นเจ้าของหรือว่าผู้ถือหุ้นในกิจก๋านหนังสือพิมพ์ หรือว่าเป๋นผู้ถือหุ้นมีหุ้นในสื่อมวลชนเจ้า เจ้า สำหรับท่านใดนะเจ้า ตี้มีความต้องก๋าน หรือว่ามีความอยากจะสมัคร สท. หรือว่านายกเจ้า ก็มาสมัครได้ตี้สำนักงานเทศบาลตำบลบวกค้าง ตั้งแต่เวลา 8 โมงเกิ่งถึง 16.30 น. เจ้า ได้จ๋นเถิงวันศุกร์ตี้ 4 เมษายน 2568 นะเจ้า สามารถมาฮับสมัครได้เลยนะเจ้า สำหรับท่านใดตี้สมัครแล้วนะเจ้า จะถอนก๋านสมัครบ่ได้นะเจ้า เมื่อผู้อำนวยก๋านก๋านเลือกตั้ง เปิ้นได้ออกหลักฐานก๋านฮับสมัครฮับเลือกตั้งแล้วนะเจ้า หื้อกับผู้ฮับสมัครตั้งแต่เลือกตั้งแล้วนะเจ้า จะถอนก๋านสมัครบ่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะเจ้า บ่ดีลืมนะเจ้า ท่านใดตี้สนใจ๋นะเจ้า ตี้จะมาสมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง รวมถึงนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้า ก็สามารถมาสมัครได้ตี้สำนักงานเทศบาลตำบลบวกค้าง ตั้งแต่เวลา 8 โมงเกิ่งถึง 16.30 น. เจ้า ก็คือ 4 โมงเกิ่งนะเจ้า ได้จ๋นเถิงวันศุกร์ตี้ 4 เมษายน 2568 เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ช่วงนี้นะเจ้า ตังเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า ก็ยังคงเปิดฮับลงทะเบียนสำหรับท่านตี้อายุจะครบ 60 ปี๋บริบูรณ์นะเจ้า ในปี๋ 2568 นี้นะเจ้า เพื่อตี้จะฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2569 เจ้า ตี้จะเถิงนี้นะเจ้า คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์นะเจ้า ตี้จะได้ฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะเจ้า 1 ต้องมีสัญชาติไทยเจ้า 2 มีจื้ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า 3 มีอายุตี้ครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ในปี๋งบประมาณ 2569 ก็คือคนตี้เกิดก่อน 2 กันยายน 2509 หรือว่าผู้ตี้มีอายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ แต่ยังบ่เกยมาขึ้นทะเบียนนะเจ้า ยืนยันสิทธิ์ฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือว่าเป๋นผู้สูงอายุตี้ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพ แล้วก็ย้ายภูมิลำเนามาอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า สามารถมาลงทะเบียนฮับสิทธิ์ได้นะเจ้า เอกสารตี้ท่านจะต้องนำมายืนยันสิทธิ์นะเจ้า 1 บัตรประจ๋ำตั๋วประชาชนตั๋วจริง 2 ทะเบียนบ้านตั๋วจริง 3 สมุดบัญชีฝากธนาคารตั๋วจริง ก็คือเอกสารสามอย่างนี้ต้องเป๋นตั๋วจริงเท่านั้น บ่ต้องถ่ายเอกสารมาเจ้า ก็คือนำบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน ใบทะเบียนบ้าน รวมถึงสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ตี้ตังรัฐจะสามารถโอนเงินเข้า ต้องเป๋นตั๋วจริงเท่านั้นเจ้า มาติดต่อได้ตี้สำนักงานเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ขออภัยเจ้า ห้องสำนักปลัดเจ้า งานสวัสดิการสังคมและพัฒนาชุมชนนะเจ้า ในวันและเวลาราชการเท่านั้นเจ้า แจ้งยืนยันได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ตี้ผ่านมา ก็ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปเจ้า จ๋นเถิงเดือนกันยายน 2568 เจ้า สำหรับท่านใดตี้มีคุณสมบัติ อายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์นะเจ้า ก็มาลงทะเบียนฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เลยเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ต๋อนนี้ก็ยังอยู่ในห้วงเวลาห้ามเผาอยู่นะเจ้า ตังประกาศของจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เปิ้นก็ยังคงประกาศงดก๋านเผาโดยเด็ดขาดเลยนะเจ้า ซึ่งตี้ผ่านมาทางเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ก็ได้ฮับแจ้งนะเจ้า มีพบผู้เผา แล้วก็ท่านก็ได้ถูกดำเนินคดีต๋ามกฎหมายอยู่จ๋ำนวนหนึ่งรายนะเจ้า ต๋อนนี้ก็อยากจะแจ้งหื้อป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ท่านใดตี้พบก๋านเผา สามารถโทรแจ้ง 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเจ้า หรือว่าท่านใดนะเจ้า ตี้ยังเผาอยู่ แล้วควันจุ้งๆ นะเจ้า เรดาร์ตางอากาศตี้เปิ้นยิงมานะเจ้า พบจุดเผาเป๋นสีแดง ท่านอาจจะถูกจับและดำเนินคดีต๋ามกฎหมายเจ้า ยกเว้นคนตี้เปิ้นได้ขออนุญาตผ่านไลน์ฝ่ายดีนะเจ้า ผ่านทางอำเภอสันก๋ำแปงเจ้า สำหรับท่านใดตี้บ่ได้ขออนุญาต แล้วเผา แล้วควันมันขึ้นนะเจ้า เรดาร์อากาศจับได้ หรือว่ามีคนโทรแจ้ง 191 แล้วเกิดถูกจับ ท่านจะถูกจับปรับโทษ ดำเนินคดีต๋ามกฎหมายเจ้า ซึ่งในตำบลบวกค้างเฮาต๋อนนี้ ก็มีจ๋ำนวนหนึ่งรายตวยกั๋นเจ้า ตี้โดนลงโทษและดำเนินคดีเจ้า แจ้งหื้อกับป้อแม่ปี้น้องในตำบลบวกค้างเฮานะเจ้า ช่วงนี้งดเผากั๋นไปก่อนเลยนะเจ้า ทางจังหวัดเจียงใหม่เปิ้นรณรงค์อย่างเคร่งครัดเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายเจ้า เป๋นข่าวฝากติดต๋ามช่องทางก๋านประชาสัมพันธ์ ก๋านติดต๋ามข่าวของทางเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้มีสมาร์ทโฟนโทรศัพท์นะเจ้า ก็สามารถติดต๋ามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้าง หรือว่าช่องทางภาพเคลื่อนไหว ช่องทาง TikTok เจ้า สามารถติดต๋ามได้ รวมถึง YouTube Channel หรือว่าท่านใดนะเจ้า ตี้มีข้อร้องเรียนร้องทุกข์ หรือว่าอยากจะสอบถามก๋านดำเนินงานต่างๆ รวมถึงจะร้องเรียนต่างๆ นะเจ้า ก็สามารถสแกน QR Code หรือว่าแอดไลน์ของทางเทศบาลตำบลบวกค้างได้เลย ท่านสามารถแจ้งข้อร้องเรียน หรือว่าท่านไปเจออะหยังตี้เป๋นสิ่งตี้บ่ดี หรือว่าหื้อทางเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาแก้ไข ท่านก็สามารถแจ้งได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนได้เลยเจ้า ง่ายๆ แค่ป๋ายนิ้วเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า ข้าเจ้าก็มีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งมาประชาสัมพันธ์หื้อป้อแม่ปี้น้องเพียงเต้าอี้ หากเสียงของข้าเจ้าไปรบกวน หรือว่าสร้างความรำคาญหื้อกับป้อแม่ปี้น้อง ข้าเจ้าก็ขอกราบสุมาอภัยไว้มา ณ ที่นี้โตย สำหรับวันนี้ ข้าเจ้าก็มีข้อมูลเพียงเต้าอี้เจ้า สวัสดีเจ้า